ขวัญใจวัยรุ่น ท่อซิ่งเสียงหวานเบิ้ลตัดสับระเบิด อุ้ยแรงจัดแรงจัดนะครับพี่น้องครับ มาใหม่อีกแล้ว นี่ คันนี้เรียกว่า สองจุดห้า นะครับพี่น้องครับ เป็นรถพิมพ์นิยม นี่คันนี้เบิง พวงมาลัยนี่สมฐานะสมเลขไมล์เลย มันล่อนหมดแล้ว เลขไมล์สี่แสนนะครับ รีวิวให้เห็นชัด เอาบ่มีการโกงการก่อนะครับ เป็นรถบ้านเจ้าของขับเข้ามาเทิร์นหน้าโชว์รูมนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่ หัวนงหัวน็อตประตงประตูเดิมหมดนะครับ จัดไปเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเฮาขายรถเฮาต้องขายความจริงใจนะครับ ไมล์มาเท่าไหร่ เครื่องเป็นจังไดสภาพจังไดรีวิวให้ลูกค้าเห็นชัดนะครับ มาพร้อมกับแม็กใบพัดกระบะได้เนื้องามๆนี่ ดากเดิมท้ายเดิม รถแลนทำมาหากินเลยวะหัวนงหัวน็อตเดิมหมด นี่ น็อตท้ายเดิมบ่เคยชนบ่เคยเฉี่ยว พื้นร่อนกระบะเดิมๆจ้ะ นี่ เปิดให้เบิ้งฮื้อให้เห็นนะครับ ขายรถต้องขายความจริงใจนะครับ อย่าสิไปขายต้มไปขายตั๋วเขา ปี สองพัน สิบสี่ สิบห้า นี่ฟรีดาวน์ได้เลย ออนิว สองจุดห้า นะครับ เป็นโตแซดอันนี้เวลาเปิดประตูนะครับ ให้กดบางพี่ เวลามันมันหลวมกดดันเข้าไปนี่ ให้มันคายให้มันคายโต ดึงขึ้นดึงลง พอมันคายโตมันก็สิเปิดได้นะครับ หรือเอาง่ายๆกับเปลี่ยนแค่ลูกยางบางพี่ไหม เดี๋ยวเสี่ยยะเบิงให้บ่แม่นแนวยาก จัดให้ตลอดบ่เคยขัดศรัทธาพี่น้อง เอฟ ซี เป็นหยังคือเป็นคนใจดีปานนี้เนาะนะครับ กระจังหน้าโครเมียมรอๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นี่เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ ไมล์สี่แสนนี่พี่น้องเบิ่งสภาพเอาว่า ถ้าบ่เปลี่ยนนี่มันสิเป็นจังไดบ่เปลี่ยนนี่ก็คือคุณคือจังไอ้คนตามัวตาฟางเลยล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยห้องเครื่องครับ เครื่องเดิม นี่ ฝากระโปรงมีห้อยไขนะครับร่องแก้มซ้ายขวาข้านงข้าหนาเดิมหมดแผ่นเพจเดิมนะครับ ฝากระโปรงมีห้อยไขเฮ็ดสีนี่สติกเกอร์ฝากระโปรงหม้อกออยู่ครบนั่น เอาไป ฟรีดาวน์งวดผ่อนห้าพันบาทตลอดสัญญา เงินเดือนหนึ่งหมื่นก็ซื้อได้พิมพ์นิยมขวัญใจวัยรุ่นนะครับผ่อนเบาๆนะครับผ่อนสบายกระเป๋านะเว้าตามตรงว่าไม่มันหลายก็เว้าตามไม่หลายนะครับบ่ตั๋วบ่ต้มลูกค้า ขายความจริงใจเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นกำลังใจเสี่ยยะพิมพ์มาว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะจัดให้เสี่ยยะขวัญใจคนจน สวัสดีครับ